อยู่ข้างหลังเห็นกินยากันแล้วหน้าขึ้นรถกูไอ้เนี่ย
มึงไม่ต้องลงน้ำมึงจะลงน้ำทำไม
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันห่อใครวะ
ก็กูจะมาช่วยมึงทำไมถ้ามึงลงน้ำอ่ะกูไม่เข้าใจ
ดีเหรอพี่มัน
งง
ห่อใครไม่รู้อ่ะ
ผมดูหลังพี่เว้ยพี่ตุ้มตามผมตะโกนเรียกแล้วอ่ะเมื่อกี้อ่ะหน้าขึ้นรถเว้ย
เมื่อกี้มันน่าขึ้นรถจัดเลยช็อต
มายี่สิบคนมึงไปเล่นในน้ำมึงบ้าป่ะแล้วเพื่อนจะมาทำไมวะตุ้มตามคิด
กูใส่กระโดดแล้วบอกว่าให้มันขึ้นรถไอชิโร่มันก็ไม่ขึ้น
ตอนอีโวสี่ไล่ยิงนะ
ช็อตตะเกียแม่งขึ้นได้เฮีย
บ้านเอแซ
ชิโร่มันก็ยิงให้อยู่
ตามตัวมันอยู่พี่โจก
ออกไปแล้วออก
ไม่เพื่อนเราไม่เพื่อนเราไม่มีเนี่ยตรงนี้ไอ้ต้าโดนมันกระทืบฟรีนะกูบอกไว้ก่อน
โอ้ยสัตว์ถ้าปลด limit นะแม่งโดนต่อแล้ว
มันอยู่กับกูเติมอ่ะมันอยู่กับกูเติมอ่ะ
แล้วพี่ตีเขาไปทำใหม่
ตรงเขาเอลจีอาร์
ตีผมออกมาแล้วพี่ตีเอ้ย
บ้าน
เธอมันชนปั๊มตายใช่ปะวะ
ไปเอาเพื่อนออกจากคุกก่อนไป
แล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
มาคมเวลากดเคสอะดูด้วยนะว่าตรงนั้นมันเป็นสี่แยกหรือเปล่าอะ
ครับขอโทษ
ตามยากจัดเลยครับ
หัวสะบัดเลยอะเมื่อกี้
เคสใหม่สี่เคสที่ได้มาคือเกมหมด
ไอ้เหี้ยอีโวมันแรงจังวะไอ้สัตว์
รถแม่งโกงทุกคันเลย
ขอเบอร์หน่อยดิขอเบอร์ไอ้มึงมึงขอเบอร์คนหนึ่ง
พี่เซิร์ฟไปกับออนนะพี่
ไอชิโร่ชิโร่เบอร์
บัมอยู่บัมอยู่ตรงเหินมั่วซั่วเหิน
แปดสี่ตัวหกเก้า
ซีซัวเหินซีซัว
แปดแปดแปด
ลงลงไปข้างล่าง
แปดสี่
ลงไปร่องน้ำ
ใช่ปั๊มมันระเบิดเองออน
พังมามาพี่
รถพังอยู่ตรงเหินมั่วซั่ว
ใช่ไม่ใช่
วัดพวกมันพัด
แต่มาพี่พามึงออกได้
หน่อยมีสาม
หรือว่ามึงออกเองได้ ออกเองได้ใช่ปะ
เหินซีซัวเราได้ยินบ้าตรงร่องน้ำ
พี่ตีส่งยังพี่ตี
ลองน้ำไม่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 พี่ได้คนนี้แล้วพี่ได้พี่ได้คนตามออกแล้วไอ้พาแหกคุกนี้ละ
หลังน้ำหลังสอนอใช่ไหม
พี่เจ๊อยู่ตรงร่องน้ำ
ไหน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 
ได้รถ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 
เจเจ
อีโว
เจเจ
เออมารู้ด้วยเจ๊อยู่ตรงเขียวน่ะ
เจ๊อยู่ไหน
น้ำล้างน้ำเถิงทีซัวล้างน้ำเถิงทีซัวล้างน้ำตรงบ้านหกศูนย์อ่ะลงมาเลย
เจอเจอเจอยิงกันนะ
เพื่อนลงเลย
ไอ้เหี้ยของของเดิมพันแบบที่ว่ามึงแพ้คนอยู่ทุกวัน
มันเยอะมันเยอะมันเติมหน่อยมันเติมหน่อย
ไปกันไปสี่คัน
เดี๋ยวด้วย
ถ้าล่วงหูช้านะ
ผมร้อน
หมดหูช้าแล้วบอกก่อนหมดนะเพื่อน
หูช้า
เฮ้ยกูอยู่กลาดกลางนะกูมันตายสองตัวละ
มีมีไหมให้ไปเติมไหมตรงแต่
มันยิงอะเดมันอยู่
แล้วแล้วใครบอกเพื่อนล่วงเยอะวะมันมีคนเดียวเนี่ยปักเอ้ย
ไอ้พัดหลัง
เต็มเลย
จัด
ผมมึงบอกโอ้เพื่อนล่วงเต็มเลยมันมีอยู่คนเดียว เรามี
ผมชุบขึ้นมาหมดแล้ว
ชิปชิปหายหมดแล้ว
เตอร์เนี่ย
กูคิดว่าแม่งอยู่เป็นกอง
โอ้แล้วมึงอยู่ตรงไหนที่มันบอกเยอะ
เลย
นอนตอนแรกเพื่อนตายห่าเยอะ
คนเดียวอ่ะนะ
แล้วมันน่ะ
มีสามตัวแต่เพื่อนตายห่าเยอะไงพี่
มันเลียพี่มันเลียเพื่อน
มึงอะ report ว่ามันเยอะนี่
พี่เวทได้ตัวนี้มันลงแล้วพี่
โอ้โหมันยังไม่ตายกับคนนั้น
เอ้ยหลัดหลัดหลัดกลางเพื่อนโดนซ้
เฮ้ยแล้วมึงทิ้งกูได้ไงใครวะ
ลาดกลางมีนัวโซนองลาดกลางมีนัวโซนอง
พี่เตอร์อยู่คนเดียวไอ้ไม่มาไอออน
มาพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มา
ลัดกลางเร็วกูจะโดนด่ากูด่าแม่งมาซะเยอะเลยเหี้ย
เร็วเร็วเร็ว
ไปช่วยกัน
เฮ้ยมันเหลือคนเดียว
ไปไหน
มันเหลือคนเดียวแล้วมันเหลือคนเดียวมันเหลือคนเดียว
ใหญ่มา
ไอ้ลงแกนใหญ่ลง
ยังไง
เดี๋ยวมันเกือบได้ด่าพวกเราฟรี
แค่เดี๋ยวเราลงละ
ไม่โดนด่าฟรีนะ
หมอมันหิ้วไปแล้วอ่ะยังไม่ได้ด่าเลย
เวทอยู่ไหนนี่เมื่อกี้แม่งเอาเขียวเลยตอนโดนซ้ำนี่
กูอยู่กับมึงนี่แหละ
ขอขอขอกลุ่มใหญ่หน่อยขอกลุ่มใหญ่หน่อย
ใหญ่หลัดกลาง
กูจะจำไว้แล้วตรงนี้เหินซีซัวไอ้เหี้ยงงมากเลยเมื่อกี้
ยาการแบ่งไหม
เห็นดอมินิกทอเรโต้
ไอโจโจโจพี่
พรุ่งนี้เรามาตกลงเวลาเข้ากันดีกว่า กี่โมง
สองทุ่ม
แบบเอาแบบไม่เอายี่สิบสองให้พวกกูสู้ยี่สิบสองแล้วอ่ะไม่เอาอ่ะมันแบกไม่ไหวอ่ะ
มาได้
เมื่อกี้นี้เรียกล่องน้ำไม่มาพอบอกว่าอีเจ๊หัวเหลืองอยู่มันมาไวเลยนะ
สองทุ่ม late สุดสองทุ่มสิบห้า
รถไม่รู้
สองทุ่มนะ late สุดสองทุ่มสิบห้า
บอกว่าลางนะ
คือ late late คือเพื่อนเพื่อนเตรียมตัวให้นู่นนี่นั่นแล้วก็คือพร้อมพร้อมล้อล้อหมุนแล้ว
คุณอ่ะวันนี้นอนหลับฝันดีแล้วกูว่า
ไฟใหญ่สองทุ่ม
มันเข้าเช้าเว้ยพวกมันอ่ะ
ใช่มันเข้าช้าเรามา late ได้แต่หมายถึงว่าเราอะมา standby ไม่เอาวันเนี้ยมันยี่สิบสามคนยี่สิบสี่คน
ใช่ปะ
คนไม่ได้
สามทุ่มพวกมันอ่ะประมาณสามทุ่มอ่ะมันเหมือนรอเล่น
มันจะเล่นสามทุ่มสิบห้าใช่มันจะเล่นสามทุ่มสิบห้า
ใช่มันจะรอเล่นเล่น take สองมันมันเล่น take สองตลอด
เล่นสามทุ่ม
มันเข้าตั้งแต่สองทุ่มครึ่งอ่ะมันมันจะเริ่มเข้าแล้ว
airdrop ป่ะพี่
คืนคืนนี้ขอแบบนอนเต็มอิ่มนะแบบไม่เอาแบบปวดหัวอะไรมึนๆอะไร
ไอ้หลักการวันนี้มันจะใช้ได้มันจะใช้ไม่ได้ตอนปลด limit
ไอ้ไอ้คนมึนน่ะมันไม่ปวดหัวหรอกไอ้คนที่ฟังความมึนมันเนี่ย
กินอะไรให้มึนขนาดนี้ว่ามึงกินอะไรว่าบอกกูหน่อย
ไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไฟแรกไม่เอาไม่เอาเหมือนไฟแรกวันนี้นะมึงปรับปรุงตัวด้วยนะ แต่ไฟที่สองมึงไม่พูดถือว่าดีอยู่
ไหนวะ
เฮ้ยอาวุธหนักมันเยอะมึงต้องชูเว้ยเพื่อนยังไงก็ตาย
พรุ่งนี้ไม่เอาแบบกูพูดวันนี้แล้วพรุ่งนี้มึงเอาใหม่ไม่เอา
ไปรถตำรวจเว้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มแม่งมาละ
ก่อนลงผมนั่งท่องในใจอ่ะเดี๋ยวพูด
มันอยู่ในห้องน้ำอ่ะมันเข้ามา
มันจะพูดเรื่องอะไรข้างนอกอ่ะมันจะพูดอะไรเรื่องข้างนอกอ่ะ
ไม่ไม่กูไปคุยกับมันเลยคนเมื่อกี้กูคุยกับมันเรื่อง
คุยเรื่องอะไรนะ
เห็นจัดอ่ะกูนั้นรถเอาไอ้โจดัสสุสานอ่ะแม่งมารอกูแล้วกูยังไม่ถึงเลยไอ้เหี้ย
เหรอไอ้สัตว์นะมึงคุยกับมันทำไม
ครับก่อนดีกว่าวะ
คน คนใหม่ๆอ่ะพี่เวลาเข้าบ้านอะไรเงี้ยพูดด้วยนะอย่าเข้า
เกาะมีป่าวะเนี่ยเฮ้ยสลัน
ไม่เอานะพี่
เกาะจะหมดนะเนี่ย
พูดไปแล้วนะ แต่วอลบัก
ไม่มีใครสักคนเลยตอน
ต้องปรับ
มามึงดีนี่น้อง
ชอบบักอ่ะมันตายแล้ววอลก็ยังขึ้นกดพูดก็ไม่ได้
ไอคนที่พูดนี่ใครวะ
เป็นร้อยแล้วเนี่ย
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คพี่
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์คเสียงไอ้มาร์ค
อาร์ตนี่มันใครเนี่ยมึงช่วยอธิบายดิสัตว์
ผมเพิ่งได้ยินเสียง
คนสร้างเฟซบุ๊กไงไอ้มาร์ค
กินน้อยกิน
มองไม่ทันกด
ไปบุก
สร้างเฟซบุ๊กอะพี่
มามามา
ไอ้มาร์คซักเกอร์เบิร์กมันว่างมันเล่น FiveM
airdrop ขาดหก airdrop ขาดหกขอนักรบห้าแล้วขาดห้าแล้ว
กูกูได้ยินเสียงมาร์คพนักงานต้อนรับ เอ็ม เค สัตว์พูดไม่ได้ยินเลยไอ้เหี้ย
ลั่นเลยดิน้อง
เพิ่งได้ยินเสียงมันครั้งแรกเลยเนี่ย
เดินผ่านกูจะสั่งกูจะสั่งหมูกรอบใหญ่กับเป็ดใหญ่หน่อยนะไอ้เหี้ยมาร์คอยู่ไหนวะ
สี่
กำลังไปอีกสอง
ยกไปดิไอ้เหี้ย
กำลังไปอีกสองถึงกระลาด
ขาดอีกสองขาดอีกสองฮะ
กำลังไปอีกสองแป๊บนะพี่เก็บรถอยู่
เจ็ดแล้วว่ะ
อะไรนะงั้นเล่นเลยอีกคนเข้าเลยอีกคนเข้าเลย
ยังเหม่อใช่ไหม
ไปล่ามันโรงพยาบาลไหมพี่อยากโดนด่าฟรี
ใช่เหรอ
รออะไรพี่ชินแล้ว
ขาดขาดอีกขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่ง
ใครเข้าก็เลย
ลบขาดหนึ่งใครไปก็เอา
สองสี่
ขอสองที่ได้ไหมอ่ะ
โอ้โหแม่งเนียอยู่นี่หว่าไอ้เหี้ย
ปื๊ดพี่ชุบผมจะหมดว่ะเพื่อน
ขอขอมือแป๊บเดียวพี่ขอมือไปแล้วนะแป๊บไปเดี๋ยวขอมือแป๊บเดียวผมมากดอันนั้นร้อนเล่นด้วย
โอ้คนไทยนิ่งเลยอ่ะในดอก มามาวางวางสองที่มาเลย เอ้าพี่ชิเอ้าไม่ไม่ไม่ว่าละชิโร่มากูสาปล่อยยิงฉุบ
ไอชิโร่กูต้องรอรับมึงไหมนี่
เดี๋ยวผมกลับไปเลยก็ได้
เออ
หน้าโรงพยาบาลนะหน้าโรงพยาบาลคุยอะไรอยู่วะ
ให้ลุงได้เล่น แต่ถ้าฝั่ง ZC อ่ะไม่ยอมก็ไม่เป็นไร
วางมาเลยวางมาเลย
แต่พี่จะ บอกตรงนี้ก่อนว่า ถ้าเกิดลุงเข้ามาเนี่ยคนที่
วาง วางมาเลยวางสองขอด่วนๆ
คุย story ที่มีสติสุดนะในแก๊งพี่อะ
ไอ้สุพัฒน์มา
คือลุงนะ ตัวพี่เองก็ยังยังไม่มีนะ
วางสอง
ถ้าบางครั้งอ่ะเพราะงั้นน่ะ
ขอด่วนๆ
มามาเจอหญิงล้วนหน่อยมามา
พูดกันตรงๆอ่ะพี่พี่พี่อยากให้เราอ่ะให้ลุงเอาเข้ามานะเพราะว่าคนที่คุยได้ดีที่สุดก็คือลุง อ่า อ่าเข้าใจ อ่าก็ต้องอ่าก็ต้องเข้าใจก็ต้องเข้าใจด้วยว่าวัยรุ่นวัยรุ่นกับเรา อ่ามัน ไม่หมายถึงว่าตอนจบ story สิ ตอนเริ่ม story ไม่เกี่ยวดิตอนตอนตอนจบ story ที่ต้องจบจริง ๆ อ่ะ คือคือมันคำไหนคำนั้นอยู่แล้วไง แต่ถ้าให้ชุดเนี้ยคุยอะคิดว่าจะคำไหนคำนั้นไหมล่ะ อันนี้พูดกันตรงๆ อ่ะ อ่าโอเค อ่าเข้าใจเข้าใจ ไม่ผมก็ต้องเข้าใจ อ่าเข้าใจเข้าใจไม่ไม่ตัวตัวตัวพี่เองอ่ะ พี่ก็นัดกับคนคนหนึ่งไว้ที่บอกว่ารอแก๊งเองพร้อมกับค่อยเล่นก็ได้ใช่ไหมแล้วเออแต่พี่อ่ะไม่อยู่ด้วย พี่ก็ไม่อยู่มันก็เหลือแต่วัยรุ่นล้วนอ่ะ เออมันทำอะไรไม่ได้ อ่า อ่า ไม่ก็เออก็ตอนนั้นมันก็คือ story นะตอนนั้นไง แต่หมายถึงว่าอันเนี้ยถ้าว่าถ้าลุงเข้ามามันก็ได้คุยกันตอนจบไงเข้าใจเปล่าคือตอนนั้นเองมีปัญหากันวัยรุ่นใส่กันมันก็ปกติปะวะวัยรุ่นน่ะ เออ วัยรุ่นมันก็ใส่กันมันก็ปกติอะเล้ากันไปกันมาไปกันมา อ้าวก็ก็ผู้ใหญ่ไม่อยู่ตอนนั้นน่ะ ตอนตอนที่เองมาคุยอะพี่อยู่ไหมล่ะ เอามันก็มันก็เอาจริง ๆ มันก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันทั้งสองฝั่งนั่นแหละไอ้วันนั้นที่เรามันมีปัญหากันนะ เอาก็ต้องเอาก็มันก็เอาเอาเอากูก็เอาเหมือนกัน มันมันมันเล้ากันน่ะ เออก็เข้าใจแต่ตอนเนี้ยเราเราเราอะมาหาจุดของเรื่องลุงดีกว่า แล้วก็ถ้าจะมาจะคุยอะไรกัน อ่า โอเคกันก็รู้เรื่อง แค่นั้นแหละเขาแค่อยากเล่นเฉยๆอ้าวขอบคุณครับอันนี้ก็ขอบคุณ อ๋อบทบท limit พวกนี้เลยเหรอได้ได้ อันนี้คือแลกกับข้อตกลงของลุงใช่ไหม ไม่เอางี้เอางี้ผมมาขอลุงเรื่องหนึ่งอ่ะส่วนแท้ซีขอมาเลยเรื่องหนึ่งเราแฟร์ๆดีกว่าให้กันเลยอยากได้เลย อ่ะขอมาเลยครับผมผมยังไงก็ได้แล้วแต่
พี่ฮอตล็อกรถนะพี่ผมลงไม่ได้
อ่ะได้ครับได้ครับได้ได้ครับเชิญ เฮ้ยไอ ไอแบร์ บอกบอกไอเจมไปเราต้องเอาเขาไปยืนยันเป็นคนหนึ่งป่ะ เอง
พี่เขาไม่มีคอมพี่พี่เจมส์ตอนนี้
ไม่กูจะเอาออกอยู่แล้วกูจะเอาออกอยู่แล้ว
ไม่น่าไม่ต้องใช้ตัวก็ได้มั้งพี่
ไม่
เพราะว่าเขาแบบ
หมายถึงว่าเราต้องไปบอกเขาดิเดี๋ยวให้ลุงอาคมไปบอกก็ได้ว่าเอาลุงแทนไอเจม
พี่เจมส์เดี๋ยวผมแจ้งเขาให้ก็ได้ครับพี่
ต้องแจ้งว่าหายสับสูญพี่ว่าแกหายไปกี่วันแล้ว ไม่เข้ามาเลยนี่ใช่ไหม
หมายถึงว่าพี่เซิร์ชให้ไปบอกพี่เจมส์ส่วนตัวใช่ไหม
ไม่เออใช่ใช่ถ้ามันยังไม่เข้ามาบอกไปเลยว่าเอาลุงมาแทนแล้วไม่ต้องเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวผมบอกส่วนตัวให้ก็ได้ครับพี่ไม่เป็นไร เราดูเขาเลย
ตัว
เขาบอกไว้อยู่พี่เขาบอกไว้ว่าถ้า
ไปอย่างเดียวเลยไม่ไม่ตั้งใจเล่นเลย
ไม่ตั้งใจอะไรผมด่ามันอย่างเดียวเนี่ย
พูดอะไรคิดดีก่อนนะ ไอ้เหี้ย
มึงมึงเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำไงเนี่ยกูก็พูดไปแล้วมึงเป็นไรเนี่ย มึงเป็นอะไร
โดนอีกแล้ว กลับมาเบสกลับมา
ทั้งวันเลย
ไม่มึงสงสัยอะไรมึงสงสัยอะไรวะมึงสงสัยอะไรวะอ่ะอ่ะกูถามนี่มึงสงสัยอะไร แล้วมันไม่ชัวร์ตรงไหนวะ เออ ให้ทำอะไรก็ทำนี่จะมาสงสัยอีกรอบนึงทำไมอ่ะ
หาเรื่องโดนด่าได้
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วแล้ว
พี่จุกพี่จุกพี่ไปเอาไก่ที่เด็กอะสัม
เฮ้ยถ้าพรุ่งนี้ปลด limit ก็ไม่มันเลยนะแต่ดีอยู่อ่ะไม่ต้องมานั่งรอหมอนู่นนี่นั่น
ก็ได้พี่ ขอเวลาชัวร์ดีกว่าพี่พรุ่งนี้น่าจะได้อยู่
หรอพี่
ว่าไงครับอ่าครับผม
พวกผมขอขอขอเป็น แต่ว่าขอขอไม่รู้วันนี้ได้ไหมอ่ะขอแบบ
อ่าได้ไม่รู้
พักผ่อนเดี๋ยวผมมาเล่นให้เต็มที่พรุ่งนี้เดี๋ยวปลด
ได้
limit กันเลยก็ได้
อ่าได้ครับไม่ปลด limit สัก พรุ่งนี้เลยเนาะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เลย
พี่ตามพี่ตาม
หกโมงเย็น
พี่ตามก็ได้พี่
โอ้พวกผมยังไม่มาดิเอาสักสามทุ่มไหมปลด limit สามทุ่มไหมสามสามทุ่มไหมจะได้สนุกอ่ะ
ได้ได้ได้
เออ
เตรียมตัวครับเตรียมตัวก่อน
ได้ได้ได้พี่เอาเป็นนัดไปไหมหรือยังไง
ได้ครับได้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 แล้วแต่ได้เลยเดี๋ยวเราคุยกันพรุ่งนี้ก็ได้ได้เลย
ได้ครับพี่ได้ครับได้ได้ได้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่ไปคุยทีซีเรื่องเออเราต้องไปคุยทีซีเรื่องลุงแล้วก็ปลด limit ทีเดียวเลยนะพรุ่งนี้สามทุ่มหน้าทีซีแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวเอาเอาเป็นเอาเป็นก่อนเอาเป็นก่อนสามทุ่มก็ได้เอาเป็นก่อนเอาเป็นก่อนก็ได้ถ้าเกิดลุง
อ่าคุยตอนนี้เลยไหมล่ะจะคุยตอนนี้เลยไหมล่ะ
ทีซีทีซีน่าจะไม่อยู่อ่ะพี่เอาเป็นอย่างนี้ได้ไหมเอา
เราไม่ดีอยู่เลเวลล่าง
เอาตัวแทนฝั่งพี่มาก็ได้เดี๋ยวพวกผมไปยืนยันให้ก็ได้เดี๋ยวลุงจะได้แบบเข้ามาแล้วมาเล่นเลยก็ได้
อ๋อได้ครับได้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 
นอนแล้วเพื่อน
ได้ได้ โอเคครับไปงั้นก็วันนี้ก็แยกย้ายพักผ่อนนะ
ได้ครับ
หน่อยไม่มีรถ
เย้ไม่โดนลูป
ไอ้แยกย้ายพักผ่อนวันนี้แยกย้ายพักผ่อน
เอามามา
ปีศาจเบสบอล
ไม่แต่คนไว้ใจไม่ได้ไอ้เหี้ย
yes yes
อะไรพี่
เราคุยกัน
เฮ้ยพรุ่งนี้กูไม่รู้ว่าลุงมาหรือ เออลุงอยู่ในสล็อตแล้วนะมากันด้วยแล้วกันอ่ะสองทุ่มครึ่งอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยถ้าลุงอยู่มาครบอยู่แล้วไม่ต้อง
พรุ่งนี้แป๊บนึงแป๊บนึงใครจะมาสามทุ่มก็ได้เพราะว่าพรุ่งนี้เหมือนต้องมาคุยทีซีสามทุ่ม สองทุ่มครึ่งสามทุ่มมึงอย่า late อ่ะมึงมาสองทุ่มครึ่งก็ได้ late กัน
อินอยู่ไหนครับ
พี่อยู่มาพาพี่มาดีมาเอา
ขอข้อมูลขอข้อมูลหน่อยใครเล่าให้ฟังหนึ่งอัตรา
รถครับ
มีใครมารับไหมนี่
ง่ายที่ฟังมานะมันด่ามันด่าเราว่าเรามาเปิดมันก่อน
เฮ้ยมามามารับหน้าโรงพยาบาลคนหนึ่งดิมึงทิ้งกูหมด
มันบอกว่าเราไปเล้ามันก่อน
พา
มีใครมารับกูไหมเนี่ยเลยเบลล่าเฮ้ย
ไม่ถึงไรปื๊ด
นี่เราไปเคลียร์ประเด็นอ่ะ
เรื่องทั้งหมด
ต่อรองอันนี้ก็ได้
ใช่พี่เดี๋ยวไปต่อรองเรื่องจะเอาลุงเขามาเล่นไง
คนมารับอย่าง
อ๋อ
ว่าว่าเราไปเปิดมันก่อนไปเล้ามันเล่นป้าเล่นป้า
ไอ้มันเป็นวัยรุ่นกันมันก็วัยรุ่นมันก็แบบนั้นแหละไอ้เหี้ย
ความมันอ่ะ
เออมันรุ่นมันก็ต้องมันแบบนั้น
รู้ป่ะกูเคยไปบอกคนในแก๊งมันว่า
แต่ถ้าไม่กล้าเล่นได้ story หรอ
ไอ้บอกคนในแก๊งมันว่าให้มาเปิดเราก่อนด้วยซ้ำกูบอกมันอะแต่มันไม่ยอมมาเปิดสักทีเว้ย
ถึงปั๊มลงเอหลังสนอแล้วนะพี่ชิโร่กำลังไป